สวัสดีเพื่อนๆเราอยู่คุณโยโย่นะครับเกือบเขาแต้มเกือบ 1,800 นะท่านผู้ชม ไม่ธรรมดานะ ไปครับ ไปครับหมากเขาเป็นหมากแบบ แปลกๆนะท่านผู้ชมแต่ว่า มันดูเท่เหมือนกันนะ ชอบชอบชอบ ผมเปลี่ยนไปเล่นเบี้ยสูงดีกว่าเพราะว่าหมากเขารู้สึกมันขึ้น ไม่ค่อยทันเท่าไหร่นะครับ ไปครับ เพราะว่าม้าเขาเดินอย่างนั้นไงผมก็เลยกล้าเล่นเบี้ยสูง ปกติเบี้ยสูงเนี่ย คนแก้เป็นค่อนข้างเยอะนะท่านผู้ชมผมก็เลยแบบ ไม่ค่อยไอ้นั่นเท่าไหร่อ่ะ ไม่ค่อยได้ใช้นะครับเพราะว่าคนเขาแก้เป็นเยอะ เลยเหมือนกับใช้ไม่ค่อยได้ผลอะอารมณ์ประมาณนั้นเลย เขากินนะครับเราก็กินบ้าง มาแล้วกินครับผมกินตัดไปเลย ดูว่าเขาอะไรกินนะครับ น่าจะเอาคนกินไปครับม้าเราไป ไปครับม้าเราไป เฮ้ หนอถอยครับถอยครับ ทำไรต่อมาเลย หนีดิครับต่อก็ต่อไปอยากกินกินไป ไม่สนใจอยู่เร็ว คุณหนีเลยเว้ย คุณหนีเลยครับ คุณหนีอ่ะ หนีเหรอ อะไร ต่อไปครับคนขึ้น นี่มาจ่อฝั่งนี้ไว้ ไปครับดันขึ้นไป แหมเจ้าช่องเว้ย กินดิครับกินฝั่งนี้ ไปครับผม กินมาเขาต้องเอาโคนกินนะครับไปครับออกรูดีกว่า อุดครับอุดครับ สังเวยครับสังเวยพีชีพนะครับพีชีพ ตัวว่าไงเขาก็เอากินเว้ยแม่งกินว่ะท่านผู้ชมเขากินเว้ย กินครับกินครับกินกินกินมากินกันหมดละ เขาได้เป็นกองกำลังตั้งโรอ้างโร เขาจะลงมาจ้วงเราละท่านผู้ชมผมถอยตัวนี้ก่อนดีกว่านั่นไง มาอย่างโคตรไวไปครับ เดี๋ยวสร้างกองกำลังเครือข่ายกัน ไปครับ ไปครับผม นี่ ถอยนะครับถอยถอยถอย ลอยเขาทิมเบี้ยลงมาไม่ทิมด้วย เอ้ยไม่ทิมว่ะ หนีแล้วหนีแล้วไปครับไปครับเดี๋ยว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  ไม่ได้นี่หว่าท่านผู้ชม เพราะว่าผมดันเขากินเบี้ยตัวนี้ได้แต่ก็ไม่เป็นไรครับเรากินเรือ เขากินตัวนั้นมาแต่เรากินเรือกินเรือกินตัวใหญ่ เขากินเม็ดเราเรากินเรือมาเอาดิ ไปครับ ม้าโดดมาเรากินดันทะลวงเลยนะท่านผู้ชมไม่สนใจนะ ตอนนี้ถ้าเรือเขาไม่หนีแล้วเสร็จนะโดนเม็ดคองนะเฟย เอาไงเอาไง เฮ้ยเอาว่ะ กินโคนหน่อยดีกว่า ดีไหม แบบตามท่านผู้ชม เราคล้องไปเลยดีไหมเนี่ยหรือว่าเราจะกินดันไปเลย มาเปลี่ยนใจขุนเดินหน่อยดีกว่า ขุนค่อยๆตีประชิดนะครับ เฮ้ยตามแผนเลยว่ะ กินดีครับ รออะไร กินครับผม เราจะกินเม็ดเขาแล้วถ้าคุณไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง กินครับ กินมาครับ นี่ต่อเรือไปเลยครับผม กินครับผม เอาเรือกินหรือ ถ้าอย่างนั้นก็ ไปครับผม ครองแม่งเลย ให้เขาเล่นลำบากนิดนึงนะครับ เฮ้ยคุณหนีเว้ยไปครับ น้องม้าหนีไปไหนน้องม้าหนีไม่ได้แล้วหรือเปล่า ยังหนีได้นี่หว่า ไปครับ เฮ้ยถอยดิครับ แย่ไปงั้นแหละ เฮ้ แดกเรือแม่งเลยดีกว่าซ่านักนี่ คิดว่าเขาจะต้องเอาเรือมาต่อหรือเปล่า แดกแม่งเลยนี่ซ่านัก ขุนแม่งเปรี้ยว เว้ยเฮ้ยแม่งหนีเว้ย หนีเว้ยหนีเว้ย ไปครับ หนีดิครับรอเลย หนีขึ้นข้างบนได้ไหมเนี่ยท่านผู้ชม แป๊บนะ อ่ะเราหนีมาตามนี้ดีกว่า เอ้ยมาตีท้ายครัวเว้ย ไปครับ ตีได้ไม่กี่ตัวหรอก เพราะว่าพี่จะทิมแล้ว กินโคนอ่ะทิมก่อนทิมลุกไปก่อน จ่อไว้ครับงกงกลงงก จะมีกินตัวนั้นเหรอ เฮ้ยตบม้าหน่อยดีกว่ามา กินไปเลยเราจะตบม้าแล้ว ตบม้าครับตบม้า ไปครับกินเบี้ยครับกินเบี้ย บีบบังคับแล้วบีบบังคับ เรายังไม่กินเบี้ยนะครับเดี๋ยวเราขอเอาเม็ดแยงแม่งก่อนแยงแม่งก่อนเลย เอาเม็ดแยงขุนก่อนนะครับ เราก็แยงเข้าไปเราต้องแยงเยอะๆ กินม้าครับกินม้า ทิ่มแม่งเลยเอาสิ ขาเปล่า ของโคนไปไหน กินเว้ยเฮ้ยกินว่ะกินครับ เอาไงม้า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 จะตายแล้วนะ กินม้าครับกินม้า เราจะกินม้า เดี๋ยวลุกเหรอ หายไปก่อนครับท่านผู้ชม หายพวกเบี้ยไปก่อน เฮ้ยเอาว่ะมีการยืดชีวิตไว้ ไปครับเม็ดไป เม็ดไปครับเม็ดไป เราจะดักเรือครับเราจะล้อมเรือ ล้อมเรือแล้วล้อมเรือ เฮ้ยเรือหนีเว้ย เรือหนีก็รีบสร้างกองกำลังต่างดาวละ ไปครับผม มันคือการอุดตันแล้วขังแม่งแล้วนี่ลุกเข้าไปเลย ทำไร หงายดิครับ ทำไรน้องม้ามาทำไมน้องม้ามาทำไม น้องม้ามาทำไมน้องม้ามาทำไม น้องม้าอยากจะมีส่วนร่วมเหรอฮะ มีส่วนร่วมเหรอฮะหนีไปเลยหนีไปเลยน้องม้าหนีไปเลย อยากจะมีส่วนร่วมใช่ไหม เอาไงน้องม้า เสร็จ น่าจะเสร็จว่ะ เขาว่าน่าจะเสร็จนะท่านผู้ชม น่าจะไม่รอดว่ะ มีการโดดหนีไว้ ถ้างั้นเราก็ลุกเข้าไปครับ <laughs> ไปแล้ว เดี๋ยวดูก่อนนะ เดี๋ยวแม่งโดนลูกกินเรือฮาเลยคราวนี้ ดันขึ้นไปครับ อีกแค่ฉึกเดียวเท่านั้น อีกแค่ฉึกเดียวเท่านั้น ขุนกระตึ๊บไม่น่าทัน มีการยืดชีวิต ไปครับ กินไปก็น่าจะไม่ทันอยู่ดีมั้งครับ ไปครับ เข้าแถวซื้ออาหาร กินครับผม กินเรือครับ <laughs> อ่ะ มาบังคับละ เอาไง พี่ลุกตานี้ก็ได้วะ มา น้องเรือจะขยับเปล่า น้องเรือขยับได้ตาเดียว อีกทีเดียวเขาแพ้ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมมองออกใช่ไหม คุณเขาขยับไม่ได้ไง เดี๋ยวเราเอาเรือมาลุกตรงโคนเนี่ยครับ เอาเรือมาลุกโคนได้ เพราะว่าถ้าเขาขยับเรือก็โดนเบี้ยลุกกินเรือ ตายอยู่ดีครับ <laughs> ลุกตานั้นเว้ย อ่ะลุกเข้าไปครับ ลุกเข้าไป ลุกเข้าไป ลุกเข้าไปครับ ลุกเข้าไป กินแม่งเลยดีไหมเนี่ย กินแม่งเลยดีกว่า แม่งซ่านัก กินเลยครับผม ไปครับ ไปครับ บังคับแล้ว อะไรพี่ลุกข้างบน <laughs> ขอบคุณครับ